สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random เป็นคลิป random หน้าไพ่นี้มาดูของใคร มีคนขอเข้ามาค่ะ ขอเข้ามาขออะไรมาอาจารย์ก็ทำให้หมดอะ <laughs> อ่ะลองมาดูกันว่าคลิปนี้มันจะเป็นของใครนะจ๊ะอ่ะอาจารย์วางไพ่ให้หมดแล้วอ่าคลิปนี้เป็น random แต่ว่าข้อความที่เขาข้อความที่เขาของคุณเขาคนนั้นของคุณอ่ะคนที่คุณรักอ่ะเขาอยากบอกคุณเขาอยากส่งข้อความหาคุณหรือความในใจของเขาที่มีที่เขาอยากบอกคุณนั้นอ่ะมันคืออะไรนะจ๊ะให้ไพ่เล่าเรื่องอาจารย์เล่าไปเรื่อยๆเขาบอกว่าให้อาจารย์เล่าไปเรื่อยๆ <laughs> เล่าไปตามหน้าไพ่เออโอเคเล่าไปตามหน้าไพ่ลองดูขอมาก็เลยจัดให้ลองดูนะคะว่าชอบกันไหมถ้าชอบก็เม้นเยอะๆเข้าดูเยอะๆฟังเยอะๆและเดี๋ยวดูยอดการเข้าชมถ้าชอบกันก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกบ่อยๆโอเคป่ะอ่ะมามารู้ว่าคลิปนี้ไปแรนดอมกับใครเข้าไพ่ใบแรกของคุณนะปัจจุบันที่คุณได้เจอมานะคะหรือว่าอดีตปัจจุบันอนาคตในอยู่ตรงนี้ในรวมกันอยู่ในไพ่ใบนี้หมดเลยอ่าคุณได้ King of Swords King of Swords คือคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแข็งๆพูดจาตรงไปตรงมาชอบความชัดเจนอาจจะดูไม่หวานขวานผ่าซากสักหน่อยเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันชัดเจนไม่ว่าจะเรื่องอะไรเป็นคนตรงไปเขาเรียกว่าตรงไปตรงมานะจ๊ะถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้ความอ่อนนุ่มอ่อนระบุนบ้างก็ดีเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการถือดาบจะฟาดจะฟันจะลุยอย่างเดียวเลยจะบุกอย่างเดียวเลยในบางครั้งในในบางกรณีก็ใจเย็นๆลงนิดนึงนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงความชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะในเรื่องอะไรเป็นคนที่มีความคิดเยอะใช้ตรรกะมีเหตุและผลในตัวเองดูเป็นคนไม่หวานก็จริงแต่ข้างในเขาเรียกว่าแข็งข้างนอกอ่อนข้างในมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจที่จะทำในบางเรื่องบางราวอาจจะเป็นในเรื่องของความรักอาจจะเป็นในเรื่องของหัวใจอาจจะเป็นการตัดสินใจที่นำมาซึ่งความสุขในอนาคตหรือการตัดสินใจนี้จะส่งผลในชีวิตของคุณในอนาคตมันต้องตัดสินใจแล้วเหมือนไม่อยากจะมีอะไรที่มันคาราคาซังหรือไม่อยากมีอะไรที่มันค้างค้างใจอีกแล้วรู้สึกต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง คือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะคุณก็อาจจะอยากส่งข้อความไป ไปบอกเขาว่าเราคิดยังไงหรือว่าเราก็อยากรู้เขาคิดยังไงชัดเจนกันออกมาเลยถ้าอยากไปต่อก็จะได้ไปต่อแต่ถ้าไม่อยากไปต่อก็พร้อมที่จะจบถึงแม้คุณจะรู้สึกหัวใจมันจะเจ็บก็ตามเพราะถ้าคุณรักเขาถ้าเขาไม่อยากไปต่อคุณก็พร้อมน้อมรับแต่ว่าก็ไม่อยากที่จะคาคาราคาซังอยู่แบบนี้อีกแล้ว ชีวิตของคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การงานหรือไม่คุณก็เป็นคนที่หัวเป็นหัวหน้าครอบครัว ดูแลเป็นคนรักพี่รักน้องรักครอบครัว ในบางคนอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นแม่ม่ายก็ได้ พ่อม่ายก็ได้ แต่เป็นคนรักครอบครัว หรือบางคนมีพี่มีน้อง รักพี่รักน้อง หรือคุณเป็นคนหัวหน้า ในบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว ดูแลค่าใช้จ่ายในบ้าน เป็นคนมีค่า ค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าโทรศัพท์ <laughs> เป็นคนมีค่ามากเลย ประมาณนั้น Wheel of Fortune ค่ะ ช่วงนี้ดวงของคุณเปิดแล้ว ไม่ว่าจะดวงในเรื่องของ ความรักไหม ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณเคยอยากจะเป็นมองดูถึงอารมณ์ที่อยากจะเป็นครอบครัวกับใครสักคน หรือเคยเป็นครอบครัวกับใครสักคนมานะจ๊ะ แต่ว่าทุกอย่างมันถูกเบรกพัก ทุกอย่างมันถูกนิ่งเฉย เหมือนว่าคุณอาจจะตัด ความสัมพันธ์กับใครบางคน แล้วก็มาโฟกัสในเรื่องของครอบครัวเป็นหลักนะคะ จักรวาลบอกว่าถึงเวลาแล้วไหมที่สิ่งที่คุณ เจ็บช้ำ สิ่งที่คุณได้รับมาเมื่อในอดีต ไม่ว่าจะเป็นความไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นความไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอย่างไงอ่ะ คุณก็จักรวาลบอกว่าถึงเวลาแล้ว จักรวาลจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป ให้คุณสบายใจได้ถึงเวลาพักกายพักใจ แล้วก็วันข้างหน้านั้นยังมีสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่ในวันข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะต้องเสียใจกับอะไร เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะต้องไปโฟกัสกับสิ่งที่มันพังไปละ ชีวิตคุณยังมีอะไรดีๆกับชีวิต อย่างเช่นงานก็ดี ครอบครัวก็ดี คนบางคนอาจจะมีลูกเต้าที่ดี บางคนอาจจะมีพี่น้องที่ดูแลกันแล้วดี ชีวิตคุณดี หน้าที่การงานสิบถ้วยนี่คือการประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องยกเว้นในเรื่องของความรักหรือเปล่า แต่จริงๆคุณเป็นคนมีครอบครัว ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว หมายถึงถ้าคุณเป็นคนที่เป็นแม่ม่ายพ่อม่าย ครอบครัวคุณก็เป็นสุข ครอบครัวน่ารักดี แต่ว่าในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้เติมเต็มได้ขนาดนั้นนะคะ ลักษณะของคุณตอนนี้อาจจะเจอหรือพักเบรกกับเรื่องของความรักหรือเปล่า อาจจะเลยรักที่ไม่ดี หรืออาจจะเพิกเฉยต่อปัญหาต่างๆ ส่งข้อความออกไปแล้วก็ไม่อยากจะรับรู้แล้วว่าเขาจะเป็นยังไง ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะจบ ฉันพร้อมจะเยียวยาตัวเอง แต่ถามว่าความรักนั้นมีอยู่ไหม ความรักมันยังมีอยู่ ความรักไม่ได้หายไปไหน เพราะว่าความรักครั้งนี้คุณอาจจะไปชอบเขา ไปชอบมันผูกจิตผูกใจกับใครสักคนที่มันดูเป็นเนื้อคู่เราไหม ดูเป็นโซลเมท ดูเป็นการไปไปกับกับกันหลายครั้งหลายรอบ เป็นความรู้สึกถึง ใจที่มันผูกพันกับใครสักคน เรายังคิดถึงเขา เรายังฝันเห็นเขา เราอยากตามติดเรื่องราวของเขา เราอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาด้วยกับคนคนนี้ แต่ดูแล้วเนี่ยอาการของคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความขัดแย้ง คุณอาจจะเป็นคนตรงเกินไป ใจร้อนเกินไป พร้อมเหวี่ยง พร้อมวีนเหมือนกันนะ เวลาเงียบก็เงียบสนิท แต่เวลาร้ายขึ้นมาก็ไม่เบาเหมือนกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไปติดบ่วงติดห่วง หรือมีใครที่เขามาชอบคุณ หรือคุณไปชอบใครที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือเป็นคนที่คุณตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด ทั้งๆที่ในความสัมพันธ์เนี่ยมันดูแล้วไม่มีอนาคตร่วมกัน มันดูแล้วอยู่ในอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเราไร้ค่า นะคะ การที่เราวิ่งตามใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันดูไร้ค่า หรือว่าเขาไม่ให้ค่าของเราก็ตาม นั่นแหละคุณก็พยแต่ถามตัวคุณเองอ่ะ คุณรู้หมดนั่นแหละค่ะ รู้ทุกเรื่อง รู้ทุกปัญหา รู้ถึงการกระทำของเขาที่ทำกับเรา เพียงแต่รู้หมด แต่อดและตัดสินใจออกมาไม่ได้ ยังวนเวียนกลับไปกลับมา ยังคงผูกจิตผูกใจ ยังคงความรักกับอะไรก็ตาม ที่มันทำให้คุณ ทุกข์ใจ มันเป็นความรัก รักมันอยู่ตรงนี้ มันเป็นความรักมันเลยทำให้คุณต้องเสียใจ ต้องทุกข์ใจ ต้องรู้สึกต้องพักใจแล้ว ถึงเวลาแล้วไหม ที่เราต้องพักใจ เราต่อสู้ หรือว่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนี้ มันค่อนข้างมีคนเข้ามาเยอะ มีคนแข่งขันเยอะ เขาอาจจะมีคนเข้ามาเป็นช้อยตัวเลือกเยอะก็ได้ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ แต่คุณก็พยายามหลายๆครั้งที่คุณพยายามจะประคับประคอง คุณพยายามจะเก็บกอดความรู้สึกนี้ไว้กับความรักครั้งนี้ คุณพยายามจะจะทนจะอยู่ณตรงนั้นมาเป็นเวลานานมากแล้ว ซึ่งตอนนี้มีความรู้สึกว่าก็ไม่อยากทนแล้ว หรือคุณเองอาจจะกลับมาคิดได้ว่าเราอาจจะด้วยความที่เรามองของภาพลักษณ์ก็ได้ เรามองภาพลักษณ์เขาคีปลุกเขาดูลุกดีมาก เขาดูดี เขาดูจริงใจ เขาดูมีเสน่ห์ จนทำให้เราหลงไหล คุณอาจจะคิดได้ว่าคุณเองยังไม่รู้จักนิสัยใจคอที่แท้จริง คุณอาจจะมองที่แค่รูปโปรไฟล์ หรือคุณอาจจะแค่พอเห็นแล้วก็ตกหลุมรักเลย เขาพูดอะไรคุณก็พร้อมจะเชื่อฟัง เพราะแบบนั้นหรือเปล่า มันเลยทำให้คุณคิดว่าตอนนี้สิ่งที่คุณมองเห็น หรือในบางครั้งน่ะ ไม่ใช่ศึกษานิสัยใจคอกันหรอก บางครั้งคุณได้รู้ความจริง ในที่นิสัยที่แท้จริงของเขา แต่จริงๆแล้วคุณก็ได้รู้ได้เห็นหมดทุกๆอย่างนั่นแหละ เพียงแต่คุณเองอาจจะแบบ ก็หลอกตัวเองอ่ะอาจารย์ เพราะหนูรักเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังจะทนอยู่ในความสัมพันธ์ ประคับประคองความสัมพันธ์ ตัดอกตัดใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ที่ผ่านมา อดีตปัจจุบันอนาคต คุณยัง ยังถอนใจจากใครไม่ได้สักคนหนึ่ง ใครบางคนที่ยังปักอกปักใจ แล้วถอนออกไปไม่ได้แม้ถึงความสัมพันธ์นี้มันจะหยุดพักมันจะเบรกมันจะหยุดนิ่งกันไปแล้วไม่มีการสื่อสารแล้วไม่มีการพูดคุยกันอีกแล้วทุกอย่างเงียบสงัดไปแล้วแต่ว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้นหรือเปล่า อ่ะไปต่อสิไปเล่าเรื่องของเขาบ้างเรื่องของเขาเป็นยังไง อืม เรื่องของเขา ใครก็ไม่รู้นะคะอาจารย์บอกแล้วไพ่เป็นแรนดอมนะคะอืมอ่ะเราไปดูสิ เขาล่ะ ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตคุณที่คุณคุยคนที่คุณไปดิวด้วยเขาอาจจะทำงานองค์กรใหญ่ๆทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติเป็นเจ้านายอาจจะเป็นคนที่ เป็น เป็นทหารตำรวจราชการเป็นคนที่ค่อนข้างจะควบคุมมีลูกน้องเยอะมีบริวารเยอะเป็นคนช่างคิดแต่เป็นคนดูเงียบๆเป็นคนดูไม่ใส่ใจคนอื่นหรือเปล่าหรือถ้าเขาเป็นครอบครัวถ้าเขามีครอบครัวแล้วคนที่คุณไปรักเนี่ยบางคนก็อาจจะมีครอบครัวแล้วเขาเป็นพ่อที่ดี ของลูกได้เขาเป็น สามีที่ดีของภรรยาได้ แต่ถามว่าชีวิตของเขาเป็นยังไงเขาดูแข็งแข็ง ไม่หวานค่ะแต่ดูนิ่งๆดูควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกพูดน้อยส่วนใหญ่จะพูดอะไรแต่ละอย่างเขาต้องคิดคนคนนี้ใช้สมองมากกว่าใช้ใจมีตรรกะมีความคิดคิดมากอ่ะคิดมากพวกคิดเยอะพูดน้อยเพราะเขาจะเป็นคนที่แสดงอาจจะเป็นคนที่แสดงออกไม่เก่งการแสดงออกในท่าทีของคนอื่นๆที่เห็นเขาเนี่ยอาจจะแสดงออกมาในท่าทีของคนที่แข็งๆ แล้วก็พูดนิดหน่อย เราพูดไปสิบคำเขาอืมแบบเนี้ย คือไม่รู้เขาคิดอะไรเป็นคนที่คุณจะเดาใจเขาได้ยากมากมารู้ว่าคิดอะไรไม่รู้ว่าจะทำอะไรไม่รู้ว่าจะเอายังไงดูเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะชอบ control คนอื่นด้วยไม่ว่าจะด้วยลูกน้องด้วยด้วยการที่เป็นหัวหน้าคนหรือด้วยบุคลิกลักษณะของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบสั่งชอบ control คนอื่นนะคะแล้วก็เป็นคนขี้ประชดประชันคุณทำอะไรกับเขาเขาก็ประชดคุณ คุณตอบไอ้นี่เขาไปเขาก็อาจจะตอบเขาอาจจะไม่ตอบคุณโดยตรงแต่เป็นการโพสต์ เฟซบุ๊ก โพสต์บนไทม์ไลน์ ประชดประชัน ฟัง ไม่ส่งข้อความหาโดยตรงข้อความส่งข้อหากันได้นะแต่ไม่ส่ง แต่ไม่ส่งหากันหรอกบ่อยมันอย่างนั้นแหละ แล้วก็ ประชดอยู่บน Facebook บนไทม์ไลน์บน status ตัวเองประมาณนั้น มันมีสิ่งบางอย่างที่เขาต้องตัดสินใจค่ะมีเหตุและผลที่เขาต้องตัดสินใจในตัวเขาเองนะตอนนี้ชีวิตเขาก็ค่อนข้างจะเก่งในการทำงานนะเป็นคนรักครอบครัวทีเดียวช่วงนี้ไปโฟกัสกับครอบครัวไปโฟกัสกับชีวิตมุ่งเน้นไปถึงความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็การเงินเรื่องรักไม่อยากมองแล้วค่ะเหมือนจะรักเรื่องรักขอพักไว้ก่อนขอโฟกัสกับงานกับเงินกับความสำเร็จคนคนนี้เป็นคนที่แบบยุ่งยุ่งอยู่ตลอดเวลาไม่รู้มันทำกิจการอะไรเนาะไม่รู้ว่าต้องต้อง เป็นเจ้าของกิจการหรือใหญ่ขนาดไหนอะถึงไม่มีเวลาว่างเลย <laughs> มันต้องทำกิจการเบอร์ไหนวะมันถึงจะยุ่งจนไม่มีเวลาว่างที่จะส่ง message หรือแม้จะคุยไลน์จะคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันต้องยุ่งขนาดไหนเลยเหรอคือบริษัทที่ทำสงสัยจะใหญ่โตมากประมาณนั้นหรือเปล่า อาจารย์มองว่าเขาโฟกัสกับงานกับเงินจริงๆไม่หรอก เขาค่อนข้างจะเป็นคน เน้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัว เขาจะดูความดูสิ่งสิ่งที่เป็นเมนหลักของเขาก่อน คือหลังจากที่เขาทำงานสมมติเขาทำงานเสร็จเขากลับบ้านเขาก็โฟกัสกับครอบครัวอ่าถ้าเขาทำงานเขาก็จะไม่ยุ่งกับอะไรเขาก็จะไม่ส่งข้อความเขาก็จะไม่ตอบข้อความเขาก็จะมุ่งเน้นกับการทำงานเอาหัวสมองไปอยู่กับการทำงานแล้วก็เวลากลับบ้านก็อยู่กับครอบครัวไงก็เลยส่งข้อความหาใครไม่ได้ก็เลยพูดคุยกับใครไม่ได้หรือเปล่าหรือในคนคนนี้คือถ้าเขาว่างถ้าเขาว่างเลยนะว่างๆเลย นั่นแหละถ้าเขาอยากทำจริงๆมันเป็นคนที่เขาคนนี้เป็นคนที่ถ้าเขาอยากทำอ่ะเขาทำได้เขาสามารถจัดสรรเวลาแบ่งเวลาได้แต่มันอาจจะเป็นลักษณะของคนที่แบบ เวลาจัดสรรเวลาไม่เป็นก็ได้อาจจะจัดสรรเวลาไม่เป็นหรือว่ามีคนในความสัมพันธ์หลายๆคนสับรางสับรางวันนี้คุยกับคนนี้วันนี้คุยกับคนนี้วันนี้กว่าจะวนมาถึงเรามันก็ยากหน่อยประมาณนั้นช้อยเยอะตัวเลือกเยอะด้วยโปรไฟล์รูปลักษณ์ของเขาค่อนข้างจะมีคนเข้าถึงเข้าหาเยอะ ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองว่าฉันก็มีดีมากมายอ่ะมีแต่คนพะเนาพะนอชอบคนเอาใจชอบคนพูดจาอ่อนหวานชอบคนพะเนาพะนอชอบคนเป็นคนช่างเลือกมากเป็นคนช่างเลือกเพราะฉะนั้นการที่ใครจะไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาคนนี้หนึ่งคุณต้องเอา อกเอาใจเก่งมาก พูดจาดีๆหวานๆดูแบบ โง่ๆหน่อยซื่อๆหน่อย ดูดูไม่ค่อยทันเขาแบบนั้นน่ะดูเป็นแบบคุณคุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่หวานหวานนุ่มนิ่มอ่ะนุ่มนิ่มดู control ง่ายๆแบบนี้คนนี้จะรักมากคนนี้จะชอบมากชอบคนอ้อน ยิ่งอ้อนยิ่ง ชมเขามากๆเขาชอบเขาชอบเขาจะชอบอยู่กับคนแบบนั้น เขาไม่ชอบให้คนว่าเขาค่ะเออประมาณนั้น ช่วงนี้เขาไปโฟกัสอาจจะมีเรื่องในครอบครัวเรื่องของบุตรบริวารหรือเขาอาจจะอยากได้บ้านหรือต่อเติม ต่อเติมบ้านช่วงนี้เหมือนไปโฟกัสกับงานกับเงินหรือมองหาอาชีพใหม่ๆทำ เพื่อที่จะได้ส่งเสริมกับ กับสิ่งที่เขามีอยู่นะคะ คนนี้แข็งแข็งอ่ะ เป็นคนที่แข็งแข็ง เขาก็หวานไม่เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นการแสดงออกในอารมณ์และความรู้สึกคุณต้องอ่านเขาให้ออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นกับคุณคนเดียวไหมหรือเขาเป็นกับคนทุกๆคน นะคะ แล้วคนคนนี้ค่อนข้างจะ มีความลับเยอะมีคนในความสัมพันธ์ซึ่งเป็นคนเก่าๆเป็นคนใหม่ๆเป็นคนคิดเยอะไม่ค่อยพูดค่ะแต่คิดเยอะคิดมากคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่คิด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  บางครั้งเกิดอาการของการคิดเองเออเอง การออกอาการของคนที่เหมือนมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากอะในความสัมพันธ์ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย เขาก็ไม่ได้พร้อมจะให้ความชัดเจนเหมือนพร้อมที่จะโสดอยู่แบบนี้เหมือนพร้อมที่จะคุยกับใครก็ได้ใครเข้ามาก็คุยหมด มีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์เหมือนคนที่เขาตกลงเขามีเขาอัดเขามีใจหรือเขาอัธยาศัยดีประมาณนั้นเขาก็คุยได้หมดแต่ถ้าเขาลองชอบใครเขาจะเดินเข้ามาเขาจะพูดเขาจะตามเองไม่ต้องห่วงกับคนคนนี้สังเกตได้ไม่ยากนะคะชีวิตของเขาเกิดความรู้สึกเหมือนคนเก่าๆเขากลับมาเลยค่ะคนเก่าๆอาจจะเป็นแฟนเก่าเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยหรือความรักของเขาเนี่ยค่อนข้างจะปิดบังซ่อนเร้นเปิดเผยไม่ได้เขามีการจบอะไรกับคนเก่าๆสักคนหนึ่ง จบกันด้วยความแตกต่างคุณกับเขาอาจจะเป็นเรื่องของอายุ อายุต่างกัน อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาแล้วก็เป็นคนที่เคมีเข้ากันไม่ค่อยได้มั้งแล้วก็เป็นคนลักษณะของเขามีความมิทิฐิมีความดื้อรั้น เออประมาณนั้นแล้วก็ด้วยระยะทางไกลด้วยระยะทางของ ของ ที่ที่คุณอยู่ก็อาจจะอยู่ต่าง จังหวัดหนึ่งเราอยู่จังหวัดหนึ่งมันต่างมันไกลกันนะคะเขามีการจบกับใครสักคนไปแล้วนะคะและถามว่าจบแล้วก็อยู่ก็ค่อนข้างพักนี้ค่อนข้างจะสายมูมั้งเดินสายไหว้พระเดินสายทำบุญคนคนนี้ก็ค่อนข้างจะอิงศาสนาอยู่เหมือนกันนะค่อนข้างจะรู้ผิดชอบชั่วดีรู้หมดบางทีก็อดไม่ได้ยังมีกิเลสตัณหานี่คนเรามีกิเลสตัณหาในใจทุกคนค่ะรู้หมดแต่บางทีก็อดไม่ได้ที่จะที่จะหวั่นไหวไปกับคนที่เข้ามาเพราะคนเราย่อมมีกิเลสมีตัณหาในใจทั้งนั้นนะคะแต่เป็นคนค่อนข้างมั่นอกมั่นใจในตัวเองมาก ยังไม่พร้อมจะมีใคร ชอบเป็นโสด ชอบแบบทำตัว ลันลาล่องลอยทำตัวว่าฉันไม่ได้มีพันธะภาระผูกพันสัญญากับใครชอบแบบนั้นนะคะอารมณ์ติดๆหน่อย อืม เหมือนเพิ่งผ่านความเจ็บปวดกับอะไรมาเลย สามดาบมีใครสักคนพูดให้เขาต้องเจ็บมีใครสักคนหรือคนเก่าๆของเขาเนี่ยแหละทำให้เขาต้องเจ็บ เป็นสามดาบหรือในความรักของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีตัวเลือกเข้ามาเลยไม่สามารถเลือกได้แล้วก็เจ็บแต่ก็ไม่พูดเจ็บแต่ก็คิด เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะเห็นไหมอ่ะ ข้อความของเขา ข้อความของเขาที่อยากบอกคุณค่ะ ข้อความของเขาที่อยากบอกคุณ ไพ่อาจารย์ไปไหน โอเค ถ้าเขาส่งข้อความในใจของเขาข้อความที่เขาอยากสื่อสารกับคุณอยากบอกคุณได้ นั้นเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ เขาต้องการสื่ออะไรกับคุณ The Star คุณอาจจะอ่านเมื่อกี้ลืมคุณอาจจะคุยกับราศีกุมราศีเมษ ราศีกุมราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศี อ่า เมื่อกี้ลืม ธาตุน้ำอ่าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุม สิ่งที่เขาอยากบอกคุณได้เหรอคะ อ่าช่วงนี้เหมือนเขาเองเนี่ย ถามว่าความรักของเราเนี่ย กับคุณเนี่ยมันจบแล้วหรือยังยังค่ะมันยังไม่จบมันยังไม่จบ เขาอาจจะตอนนี้อาจจะกำลังทำใจกำลัง balance จิตใจหรือกำลังคิด แก้ไขปัญหาก็ได้กำลังคุ้นคิดหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ได้ คือเขาอาจจะดูนิ่งๆเฉยๆไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธ ไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลยมันไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลย <laughs> เออมันทำอะไรอยู่วะ <laughs> เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนค่อนข้างฉลาด เวลาคำพูดของเขาหรือการกระทำของเขาใดๆก็ตาม อะไรที่ต้องพูดไป คือพูดเขาเรียกว่าพูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง ถ้ามันมีอะไรที่เป็นการพูดออกไปแล้วทำให้เขาต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือการพูดออกไปแล้วมันทำให้มันเข้าเนื้อเขาน่ะ การพูดหรือพันธสัญญาใดๆเนี่ยที่มันแสดงออกไปที่มันพูดออกไปและทำให้เขาต้อง แย่หรือมันเป็นผลตีกลับนะคนคนนี้จะฉลาดที่จะเงียบและไม่พูดเพราะเขาเองเนี่ย อาจจะคิดแล้วว่า พูดไปก็เข้าเนื้อ ไม่พูด ซะดีกว่าถ้าไม่พูดมันจะดีกว่าแบบนั้น ข้อความที่เขาอยากส่งบอกคุณ เขาอยากให้ โชคชะตามันนำพาคุณกลับมาอีกครั้งเขาไปขอพรมาไหมเหมือนเขาไปขอพรให้คุณกลับมาเลยคนคนนี้เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะเป็นคนฉลาดไหวพริบดีเป็นคนที่มีเซนส์อย่างลึกดีแล้วก็เป็นคนที่ดินน้ำลมไฟมีในมือ แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกกับเขามากคนที่วนไปก็วนกลับมาคนที่ไปก็วนกลับมาตลอดที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับใครเขาจะบอกว่าเขาเสียใจเหมือนกันนะที่เขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณเขาอาจจะน้อยใจคุณที่คุณไม่ใส่ใจเขา เขาอยากได้ คือเขาไม่ใส่ใจใครไม่เป็นไร แต่คนที่รักเขาอะต้องใส่ใจเขาเยอะๆต้องรับเขาให้ได้ในความเป็นตัวตนของเขาต้องรู้นิสัยเขาเขาชอบอยู่เงียบๆเขาไม่ชอบจุกจิกจู้จี้เขาไม่ชอบทำตามที่ใครต้องการเขาไม่ชอบการเรียกร้อง แต่เขาต้องการจากคนอื่น เขาต้องการให้คุณทำถ้าคุณไม่ทำเขาก็ไม่ได้ว่าแต่เขาน้อยใจเขาคิดแล้วเขาก็น้อยใจเขาก็บอกว่าคุณไม่สนใจประมาณนั้นคุณเขามองคุณว่าคุณเป็น The Empress ของเขานะ The Empress ของเขาคือคนที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์แบบ ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เขาถามว่า คุณเป็นคนที่ดีหรือว่าเขามี The Empress ของเขา เขามี The Empress ตรงนี้ค่ะมี The Empress คนที่เขาคิดว่าดีที่สุดเป็นแม่ของลูกใครสักคนดูแลลูกได้ดีเป็นคนชอบทำกับข้าวเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนอ่อนหวาน ใช่คุณไหม ใช่ไหม คุณคุณอยู่ในอาการของ อารมณ์เดี๋ยวนะ คือเขาเป็นคนที่ชอบความเงียบๆไม่ชอบทะเลาะกับใคร ข้อความที่เขาจะบอกคือถ้าเราสองคน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ปรับตัวกันแล้วไม่ได้เข้ากันก็ไม่ได้เติมเต็มกันก็ไม่ได้ในบางสิ่งบางอย่างและชอบทะเลาะกันอยู่แบบนี้ก็อืมก็ถ้าคุณจะไปก็ไม่ได้ว่า ถ้าคุณจะ ถามอะไรเขาไปเขาก็ไม่ตอบรับเขาก็จะเงียบๆคุณจะอยู่หรือคุณจะไปเขาก็ไม่เดือดร้อนเขาก็จะเงียบๆเขาก็จะเฉยๆทำเหมือนไม่ทุกข์ไม่ร้อนทำเหมือนไม่หายใจอะ ประมาณนั้นอะ แต่ถามในใจของเขาน่ะเขาพยายามที่จะถามว่าเสียใจไหมมันก็เสียใจมันก็เสียดายแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ไงบอกแล้วว่าง้อใครไม่เป็นบอกแล้วว่าจะไม่พยไม่พยายามที่จะรั้งใครถ้าอยู่ก็ขอบใจถ้า ถ้าอยู่ก็ขอบใจถ้าไปก็ขอบคุณ ประมาณนั้น นะคะ เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นในความรักความสัมพันธ์นี้ เขาจะปล่อยเขาอยู่เขารู้เหตุและผลเขารู้ในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้เขารู้ถึงความสัมพันธ์นี้แต่เขามองความสัมพันธ์นี้ว่า คุณอาจจะไม่ใช่คนที่สามารถที่จะเติมเต็มเขาได้ คุณอาจจะเป็นคนวินวีนเวียงเวียงซึ่งคนแบบนี้เขาอาจจะไม่ได้ชอบเพราะฉะนั้นข้อความที่เขาจะบอกคุณคือก็ถ้าอยู่ก็ขอบใจแต่ถ้าไปก็ขอบคุณ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เออประมาณนั้นหรือเปล่า จริง เพราะเขาค่อนข้างจะมีคนตัวเลือกเยอะเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆคนเข้าหาเยอะ เพราะฉะนั้นเขาคุยกับใครเนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่เอาใจลงไปเล่น หยอดไหมหยอดแย่ไหมแย่แต่ไม่เอาใจลงไปเล่น เพราะว่าคนคนนี้คงผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะคงโดนมาเยอะเจ็บมาแยะเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างระมัดระวังตัวเขาเองมากๆแล้วก็เป็นคนที่ มีคนเข้าหาไม่ซ้ำหน้า คุณมาคุณไปก็มีคนใหม่เข้ามาคุณไปก็ยังมีคนใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นเขาก็ ไม่ได้ปักอกปักใจกับใครเข้ามาก็ขอบใจอยากไปก็เชิญอะไรประมาณนี้น่าจะออกอาการนี้นะจ๊ะ โอเคไหมอืม ไม่รู้ว่าแรนดอมคลิปของใครมานะคะอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็จะว่ากันโอเคป่ะ ชอบไลค์เยอะๆแชร์เยอะๆเม้นเยอะๆถ้าถ้ามัน คนเข้าชมเยอะถ้ามันมีคนเข้าชมเยอะมากอาจารย์ก็จะทำต่อ นะคะจะได้สลับสลับกันไปมีคนขอมา pick a card pick a deck เดี๋ยวจะทำให้แต่ว่าขอให้มีเวลานิดนึงอาจารย์มี งานอื่นที่ต้องทำอาจารย์มีงานหลักของอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นการมาทำคลิปเนี่ยถ้าวันไหนขยันเนี่ยคือแบบ คือแบบว่ากินกาแฟมาดีดมาก <laughs> ขยันแต่พักนี้ไม่ค่อยได้กินกาแฟอาจารย์ไม่อยากกินเยอะมันติดอาจารย์เป็นคนติดอะไรง่ายๆถ้าดื่มกาแฟเยอะๆแล้วกลางคืนมันจะนอนไม่หลับอาจารย์ก็เลยไม่ค่อยอยากดื่มแต่เวลาดื่มกาแฟไปแล้วดีดมาก <laughs> ขยันทั้งวันนะคะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ